วันนี้แอดมินจะพาไปดูกรอบตะกรุดนะคะ เป็นงาน แปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็ เก้าหกห้าแบบแรกจะเป็นงาน
ค่ะ
แปดสิบ พร้อมใส่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านก็จะมีเป็นแบบ
คะ
หนึ่ง ห่วงและ สอง ห่วง แล้วก็ สาม ห่วงค่ะ หรือถ้าเป็นงานขึ้นใหม่นะคะ จะเป็นงาน เก้าสิบสังเกตตรงห่วงนะคะ
ค่ะ
จะเป็นห่วงหนานะ ก็จะมีความแข็งแรงมากกว่างาน แปดสิบ ค่ะ ทอง เก้าสิบ ถือว่าเป็นงานหนาที่สุดแล้วนะ สามารถนำมาขึ้นงานเลี่ยมใหม่กับทางร้านได้เลยค่ะ สั่งทำเป็นแบบ หนึ่ง ห่วงหรือ สอง ห่วงได้เลยค่ะและแบบสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
เป็นงานทอง เก้าหกห้า นะคะ งานแกะลายแบบสุโขทัย
คะ
ก็สวยไปอีกแบบนะคะ ทอง เก้าหกห้า ก็จะมีความนิ่ม ก็จะมีความโดดเด่นในตัวเขาอยู่นะ งานทอง เก้าหกห้า สอง แบบนี้ก็จะเป็นพร้อมใส่หน้าร้านเหมือนกันนะคะ มีทั้งแบบแกะลายธรรมดาและแบบลงยานะ ลูกค้าหลายท่านอาจจะกังวลนะคะ ว่ากรอบจะใส่ได้ไหม มันจะยาวไปหรือเปล่าทางร้านจะมีการตัดกรอบพลาสติกให้เข้ากับตัวตะกรุดของคุณลูกค้านะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้าท่านใดที่อยากเข้างานกรอบตะกรุดแบบนี้นะคะ สามารถวัดขนาดแล้วก็ทักมาหาแอดมินได้เลยค่ะ ใช้ไม้บรรทัดวัดแบบนี้ได้เลยนะคะ ส่งมาให้แอดมินประเมินงานได้เลยค่ะสำหรับงาน เก้าสิบ นะคะ จะเป็นงานขึ้นใหม่ใช้เวลา สองถึงสาม อาทิตย์นะคะกรอบสำเร็จหรือกรอบ
คะ
แปดสิบ หน้าร้านนะคะ สามารถรอรับได้เลยภายใน สี่สิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะมีช่างพร้อมให้บริการอยู่หน้าร้านเลยค่ะ
คะ